สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอเฟิร์น Fairy Tarot กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอจะพาเพื่อนๆมาเช็คตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์ของเรากันนะคะ ว่าถ้าอยากรวยอยากมีโชคลาภเบอร์โทรก็สามารถที่จะช่วยหรือเสริมเราได้เช่นกันนะคะ งั้นเรามาดูกันสิว่าเลขไหนมีแล้วรวย เลขไหนมีแล้วทำให้การเงินรั่วไหล หรือเลขไหนที่เราควรเลี่ยง งั้นเรามาชมกันเลยดีกว่านะคะ เลขที่มีแล้วรวย เลขที่มีแล้วปังได้แก่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เลขนี้นะคะ เป็นกลุ่มเลขที่หาเงินเก่ง ไม่ว่าจะหยิบจับธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจด้านไหนเนี่ย จะได้เงินเข้ามาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเลยเลยนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลย ต่อมานะคะคือเลขห้าแปดแปดห้า สำหรับกลุ่มเลขนี้นะคะ เป็นกลุ่มเลขของการเจราจา เจราจาพูดคุยเพื่อเพื่อที่จะให้ได้เงินทองเข้ามานะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องไปพบปะกับลูกค้าประมาณนี้นะคะ ต่อมาเลข แปดเก้าเก้าแปด นะคะ เลขกลุ่มนี้นะคะ เป็นพวกเสือนอนกิน เงินเดือนเงินนะคะ เข้ามา อยู่เรื่อยๆตลอดทุกๆเดือนเลยค่ะ เลขที่ช่วยเก็บเงินอยู่ กลุ่มนี้นะคะ การที่เก็บเงินอยู่ในที่นี้อาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าเก็บเงินอยู่ในบัญชี อาจจะแบบแปลงเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้นะคะ ได้แก่เลข สองห้าห้าสอง นะคะ กลุ่มนี้นะคะคือการอุปถัมภ์การเงินนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือทางด้านการเงินอยู่ตลอดเวลา และ เลข สี่ห้าห้าสี่ พวกนี้นะคะเป็นกลุ่มเลขของการแปลงแปลงแปลงเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ เราจะมีการซื้อที่ดินคอนโดบ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์แทนทางด้านการเงินนะคะ เลขที่ทำให้มีการเงินรั่วไหลได้แก่เลข สองแปดแปดสอง นะคะ เลขเลขกลุ่มนี้นะคะ เป็นการเปย์ให้กับตัวเอง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรอกค่ะ พอเงินเดือนเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะแบบว่าใช้จ่ายให้กับตัวเองไปในทุกๆด้านเลยค่ะ ต่อมานะคะคือเลข ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ การเงินกลุ่มนี้นะคะ เป็นการเสียเงินให้กับการดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ เลขที่ควรเลี่ยงและควรไม่มีเลยนะคะ คือเลข ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ กลุ่มนี้นะคะ เป็นเลขของความไม่แน่นอนนะคะ ใครมีกลุ่มนี้นะคะ การเงินค่อนข้างรั่วไหล เลขกลุ่มนี้นะคะ เป็นเลขที่ไม่เสริมดวงเรื่องการเงินเลยค่ะ และเลข เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด นี้นะคะ ถ้าใครมีเลขนี้อยู่ระวังจะโดนโกง ไม่ว่าจะด้านงานหรือว่าด้านเงินเนี่ยโดนโกงในทุกรูปแบบเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ใครมีเลขชุดไหนอยู่ในเบอร์โทรศัพท์กันบ้างคะ แต่ถ้าใครที่มีเลขกลุ่มเสี่ยงเนี่ย ยังไงก็วางแผนการเงินให้รอบคอบกันด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กลับมากันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตาม หรือดูคอนเทนต์อื่นๆนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube Channel นะ ในนั้นนะคะมี คลิปมีอะไรให้ดูอีกมากมายเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงแบบจุใจหรือไปเจอแม่หมอนะคะ ได้ที่แอปพลิเคชัน a ดวงนะคะ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก เขาบอกว่าเจ้านายอ่ะจะเพ่งเล็งอ่ะ
อืม แก บอสเรียก
สวยละ
เชิญนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ผมตรวจดูงานดูแล้วนะ ทำงานยังไงเนี่ย ทำงานยังไงเนี่ย มันผิดหมดเลยอ่ะ ไป เอาไปแก้มาด้วย
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก เขาบอกว่าเจ้านายอ่ะจะเพ่งเล็งอ่ะ